IWAKUNI, Hiroshima, Japan. U.S. military base in IWAKUNI. IWAKUNI was used by the Imperial Japanese military during World War II. After Japan surrendered in September 1945, IWAKUNI came under Australian military control. In 1950, during the Cold War, it was transferred to the United States military. The U.S. Army used IWAKUNI as a base to support South Korea in its self-defense against North Korea under communist influence. Later, IWAKUNI became well known as a U.S. military base. Some Japanese citizens opposed the continued presence of the U.S. military, especially during the Cold War period. At present, the U.S. military base in IWAKUNI is open to the public on certain occasions, allowing visitors to enter. Nowadays, the base mainly functions as a hub for American military weapons and vehicles. Welcome to IWAKUNI. Let's get to the point. Today I will show you a military base in Japan. This video features Friendship Day, a joint event by the JSDF and the US Army. So, let's enjoy this video. Thank you. ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Friendship Day แล้วนะฮะ หลังจากที่ออกมาจากมิยาชิมะนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่คนดีคนเดิมพี่ขวัญครับ วันนี้พี่เขาจะเป็นไกด์พาเราไปดูภายในงานครับ
พี่ก็มาครั้งแรก
<laughs> ซึ่งงานนี้ครับมันจะเป็นงานที่จัดโดยกองทัพสหรัฐครับ เป็นงานที่ใหญ่ครับ เป็นงานที่จัดโดยกองทัพสหรัฐร่วมมือกับกองกำลังป้องกันประเทศญี่ปุ่นนะเราจะไปดูกันว่าภายในงานเนี่ยเขาจะมีอะไรแสดงบ้าง เห็นผมได้ยินมาว่ามีเครื่องบินมียุทธภัณฑ์อะไรเพียบเลยครับเดี๋ยวมาดูความยิ่งใหญ่ของกองทัพอเมริกาที่ประเทศญี่ปุ่นครับเนี่ยครับคนเยอะมากเลยครับ
พี่ดูรูปเมื่อเช้าอะ
เออ
เมื่อเช้าคือแบบออกันข้างหน้าเต็มเลยอะ
โอ้โห
ก็คือกว่าจะได้เข้าจริงๆคือแบบพี่ว่า10 โมง 11 โมงคือเราไม่ได้มา late อะไรขนาดนั้นหรอก
เออ
บวกลบกันถ้าเวลาเข้าไป
ตอนนี้เราใกล้จะถึงข้างในแล้วนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเขาจะมีขนม มีอาหารของทหารสหรัฐขายครับ เฮ้ยถ่ายรูปกับทหารอเมริกัน
เออเออเอาไหมเอาไหม
เอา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 
เอากล้องพี่ไหมเออเพราะว่าแบตเราใกล้หมดแล้ว
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้วฮะ เราจะถึงที่เขาจอดเครื่องบินแล้วก็จอดเรือรบเอาไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับที่ควันอยู่นั่นนะโอ้โหอยากดูของจริงใกล้ๆแล้วอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า <laughs> ขนมเลนี่อร่อยไหมฮะ
ไม่ค่อย ไม่แซ่บ
รสชาติเป็นยังไงครับ
มันเค็มๆอ่ะ เคยกินซอสบาร์บีคิวอะ
เคยครับ
แต่มันไม่เผ็ดอ่ะ
อ๋อ
เออแบบนั้นอะ
ของไทยนี่
ของไทยดีกว่า
อร่อยกว่าเนาะ อืมอร่อย
ไม่อาจจะถูกปากคนไทยมากกว่า คนไทยชอบเผ็ดไง
<laughs> เออ ใช่ใช่คนไทยชอบกินเผ็ด อ่ะเราจะถึงกันละ โอ้
เพราะว่าไปลำนั้นเหมือน carrier อะ
เออ เออรูปหัวใจด้วย <laughs> อ๋อ เราเดินเข้าไปใกล้ข้างในกันแล้วฮะ
飛行機を通じて空や飛行機を身近に感じてもらい、多くの子どもたちに夢や希望を与えれるよう、これからも展示航活動全国各
มาข้างในกันแล้ว ลงสัตว์จริง แดดร้อนนะมันดูอากาศมันเย็นนะแดดร้อน
แดดมันนี้ดีกว่าแดดมันจ้า
อืมอืมใช่
คืออากาศมันเย็นแต่แดดมันจ้ามันเลยแสบตา
Tech and Innovation Center นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางนั้นก่อนครับ ตรงนี้ก็จะมีของขายด้วยครับร้านขายของของทหารสหรัฐเพียบเลยอะของที่เขาขายครับมีทั้งของกินเสื้อหมวกเข็มกลัดครีมกันแดดมีทุกอย่างครับแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราจะต้องเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นเนาะ ทุกคนฮะโอ้โหคนเยอะมากเลยฮะเราต้องเดินเลี่ยงไปอะไปฝั่งหนึ่งตรงฝั่งนู้นจะมีรถถังแล้วก็มียานเกราะรถบรรทุกอะไรให้ดูเพียบเลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันครับผมตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้เห็นรถถังของทหารอเมริกันครับไม่อยากเห็นของจริงครับ เฮ้ย
ถ้าแฟนพี่มาอยู่นี่แฟนพี่เมลแฟนตาซีตายเลยนะ
เออ
ไปไปกัน
ไปพี่ทางนั้นทางนั้นเอ้ยพี่ปืนอันนั้น
ถ่ายรูปกับเขาว่า
อยากโอ้ ใช่ เฮ้ยเข้าไปดูข้างในได้ด้วย
เฮ้ยเซลขอเซลฟี่ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ทุกคน
ไป
เฮ้ยเข้าไปข้างในหนึ่งอะ โอ้ ออกมาแล้ว โอ้
บินมาแถวนี้มั้งดิ
ไปทางนี้ครับ เฮ้ยพี่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะนู่นอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อย่า อย่า
เคยดูอ่ะ
เคย
เพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เล็กกว่าที่คิดนะ
ตรงนี้เขาจะเป็น
เดี๋ยวรอบหน้า
ที่ของทหารอากาศครับเป็นของนักบินครับ เดี๋ยว
เธอพี่ดูนี่
ได้ จะดูแพทของอากาศนะ ฮัลโหล
So you have to make five. We can't make 500 change.
เอาไหมพี่จะเอาไหม
เดี๋ยวพี่ถามเพื่อนพี่ก่อน
ยิ่งใหญ่มากเลยฮะข้างใน ดูดิ
Very big thank you to our friends at Lockheed Martin, a partner and sponsor of Friendship Day 2025, and the global secure aerospace company Lockheed Martin solves complex challenges, advances scientific
ใหญ่มากเลยฮะ
delivers transformative solutions to help customers achieve
เนี่ยโอ้โหรถยนต์รถยานเกราะ รถขีปนาวุธมีหมดครับเอ้าเป็นรถถังล้อยางเนี่ยผมนึกว่ารถถังตีนตะขาบอะ นี่ดูรถถังเลยฮะ งาน Friendship Day ใหญ่มากเลยครับ แต่ของเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้ดูมากจนเกินไปครับ ที่เขาเอามาแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถถังยานเกราะเรือบรรทุก รถบรรทุกเครื่องบินครับ ผมก็นึกว่ามันจะใหญ่แล้วก็เยอะกว่านี้ฮะอันนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกอะแล้วก็ผมมาไม่ทันที่เขามีการโชว์บินเครื่องบินด้วยนะฮะแต่ผมมาไม่ทันแล้วก็เลยอดดูครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูเท่าที่เราดูได้นะครับตอนนี้เราดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วฮะ ผมรู้สึกแบบใจมากเลยครับ ที่ได้เห็นกองทัพสหรัฐกับตาตัวเองเป็นครั้งแรกครับ ได้เห็นยุทโธปกรณ์แล้วก็ยุทธภัณฑ์ของเขาของจริงเลยครับถือว่าเป็นบุญตามากๆเลยครับ หมวก โอ้มีรถยนต์ซูบารุมาโฆษณาที่นี่ด้วยครับ เป็นการโปรโมทของในเวลาเดียวกัน <laughs> เราออกมาได้แล้วสักพักหนึ่งแล้วฮะเดี๋ยวเรารอพี่ขวัญมารับครับ เนี่ยคุณได้ยินเสียงเครื่องบินนะฮะแถวฐานทัพอากาศสหรัฐเนี่ยเขาจะมีเครื่องบินบินตลอดเลยฮะเสียงค่อนข้างจะดังอยู่ครับ ตัวเครื่องบินนี่ไปก่อนนะแล้วเสียงมันก็จะตามมาทีหลังครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเลย ได้เห็นไหมครับได้เห็นไหม เนี่ยผมนั่งรออยู่ตรงนี้ฮะ <laughs> จะดังมากเลยอะความเร็วเหนือเสียงอะ เดี๋ยวเรานั่งรอกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเรารอพี่ขวัญมาแล้วเราก็จะกลับไปที่ตัวเมืองฮิโรชิม่าแล้วก็กลับมาชิมาเนะกันครับ ตอนนี้เราออกมากันแล้วฮะ เราอยู่กับพี่ขวัญคนเดิมฮะเมื่อกี้
หมดไปเป็นล้าน
พี่ซื้ออะไรมาบ้างครับ
หมวกเพื่อนจริงๆคือไม่ได้ซื้อเองนะเพื่อนพี่ฝากซื้อหมวก
โอ้โห โอ้โห พี่ขวัญกลายเป็นแบบอะไรนะ คนอะไรว่ากลายเป็นผู้รับหิ้วของแทนแล้วฮะไหนดูดิ
นี่ได้ Blue Angel น้อยด้วย
โอ้ย
<laughs> น่ารักปะ
น่ารักอะ
<laughs>
นี่แบตโทรศัพท์ผมเหลืออยู่ 6%นะ แต่เดี๋ยวเราต้องกลับละฮิโรชิม่ามันไกลครับ ประมาณกี่กิโลนะพี่ ประมาณ100กิโลได้แล้วมั้งล้านเลยเหรอพี่ เดี๋ยวก่อนกลับเราจะโบกมือทหารอเมริกันสักหน่อยฮะ Thank you, Marine. Thank you for the great show today. Thank you. Maybe I want to be American soldier like you. You are look so strong and smart. Yeah.
Strong mind.
Yeah, you too.
You look good.
Brain and bodies, you are strong.
<laughs>
Yeah.
Have a good night.
Yeah.
Yeah. Thank you. Thank you for good show today. Thank you so much.
น่ารักจังเลยไปแหละ
เฮ้ยน่ารักครับพี่
ใจฟูมาก
ใช่เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อนแล้วตอนนี้คนเยอะมหาศาลเลยครับ
มาถึงฮิโรชิม่า3 ทุ่ม
โอ้โห3 ทุ่มพี่ผมต้องนอนห้องพี่แล้วล่ะ
ตายแล้ว ให้นอนระเบียงโอเคไหม
โอ้โห ได้ผมไม่มีที่ไปแล้วนะพรุ่งนี้วันหยุดอยู่ก็จริงอ่ะแต่ไม่มีรถไปคืนนี้
แต่ถ้าเธอเดินกลับจากนี่ไปฮิโรชิม่าเอ้ยไปชิมาเนะอะจากอิวาคุนิใช่ไหมพี่ว่าก็น่าจะถึงสักประมาณเย็นๆวันพรุ่งเนี้ย
ไม่ถึงมะรืน
ออกกำลังกายเนี่ยชุดเหมาะกับการเดินเลยนะเนี่ย
ไม่เหมาะไม่เหมาะหมีจะตะปบเอาอะดิ
หมีก็หมีอะมาจัด
หมีนะไม่ใช่โจรป่านะพี่
เชื่อไหมหมวกเนี่ยพี่ใส่ไปเลยทุกวัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะออกไปจากแถวนี้ก่อนคนเยอะมากเลยครับ
เหมือนคนตัดอ้อยเลยอะดูดิ
ไหน
เออพี่ใส่ไปเลยอย่างนี้ทุกวันจริงๆนะเพราะมัน
<laughs> เฮ้ยโบกมือให้เขาอีกรอบ เดี๋ยวเราใกล้ๆกว่านี้
แกฉันดู Top Gun เวอร์ชันญี่ปุ่นอะภาคน่ารักมาก โอเลย
<laughs> เดี๋ยว โม
Have a nice day
Thank you for the great show today.
เธอคนเขา
นั่นดิ
เนอะ
เออเนี่ยดูดิรถบัสเต็มเลยอะ
ดูดิมีเป็นรูปเครื่องบินด้วยอะน่ารักอะ Friendship Day อะเออ
ใช่ ใช่ เนี่ยแล้วรถเขาจอดรอแบบหลายมันหลายสิบร้อยคันเลยอะ
เอาจริงปะ เราอะ เห็นไหมดูป้ายแบบสไตล์อเมริกันมากเลย
เออ
Westbrook
Red Box Street เออ
Street แกถ่ายแค่เนี้ยขอบขอบอะแล้วก็ทำเป็นโพสต์อยู่อเมริกาที่ว่า
Thank you, Maureen. Thank you for the great show today. Sir. Thank you, sir.
Thank you
<laughs> ใช่น่ารัก
ทำไมไทยไม่มีกิจกรรมอย่างนี้วะอ๋อไม่มีฐานทัพอเมริกา คันที่เราชี้กันตะกี้เลยอะ
เออ นี่มันคันที่เรามา เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยครับ เราก็จะกลับไปที่สถานีอิวาคุนิแล้วก็ไปที่สถานีฮิโรชิม่าครับ
เออ
ไป ตัดคลิปละยาวๆเลย
บ๊ายบาย ไม่แยกกันอยู่แล้วก็แบบอยู่กันเป็นกลุ่มอะ เออเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วพี่ก็สงสัยว่าอ้าวถ้ามึงมาอีกมึงมาอยู่นานาชาติ
โอ้คนเยอะมากเลยอะห้องน้ำว่าเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า คนเยอะจริงครับวันนี้ อ้าว คนมาหาประชาเยอะๆตรงที่มา ไปเดี๋ยวเราไปกันครับ คนเยอะมากเลยครับ
คือพี่จะไม่เอาลิงก์กลับไปแบบนี้ละมันช้ามากเลยอะ
เออ เฮ้ยพี่ทัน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 
ปวดขา สุดยอดทันอะตรงนี้ก็น่าจะเห็นทะเลนะตะกี้พี่พูดเสียงดังไป
ไม่เรารีบสู้ไปเราทัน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  พี่ผันมีอะไรอยากจะฝากบอกคนดูรุ่นน้องไหมครับที่อยากไปเรียนญี่ปุ่น
ก็ จะทำอะไรก็รีบทำนะคะ อย่าไปเขินอย่าไปอายเดี๋ยวจะเป็นกายแบบปิดกั้นโอกาสตัวเองนะคะ ใช่อย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองเพียงเพราะว่ากลัวค่ะ
ก่อนจะจากกันไปครับผม ขอถามเพื่อนผู้ชมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับกับการเดินทางของผมในวันนี้ จากการไปมิยาจิมะแล้วก็ไปงาน Friendship Day วันนี้ ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเต้ไดเรกเพื่อไม่ให้พลาดผลงานที่จะตามมาอีกต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้กับผมเต้ไดเรกกับ
ขวัญค่ะ
ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านไปทำงานต่อกันแล้วนะครับผม ทริปฮิโรชิมะวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
กันตอนใหม่ครับ
ก็ได้จบลงไปแล้วกับการเดินทางท่องเที่ยวภายในจังหวัดฮิโรชิมา2 วัน 1 คืน ช่างเป็นการเดินทางที่ครบทุกรสทุกรสชาติ และได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีอยู่หลายคน ช่างเป็นการเดินทางที่สนุกมากๆเอามากๆเลย และท่านผู้ชม ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของซีรีส์นึกชื่อไม่ออก @JAPAN by TAE DIRECT ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้กระผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี